วิ่งไปวิ่งมา เอาชวนพี่ดาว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  เฮ้ยเฮ้ย ใส่อารมณ์มากเลยเล่นเนี่ย เอาวิ่ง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 พี่ดาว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 โอ้โหพี่ดาวพี่ดาว อาบน้ำคลายร้อนครับช่วงบ่ายครับผม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาดูความน่ารักนะครับของน้องจันเจ้ากับพี่ดาว นู่นพี่ดาว นู่นพี่ดาวก็เล่นใหญ่เลย พี่ดาวก็นอนเล่นอย่างสบายตัวเลย ส่วนน้องจันเจ้าก็ฝั่งนี้ครับ ก็มาดิคะก็มาดิคะก็มาดิคะ เฮ้เฮ้ เย้มีเสียงด้วยเอ๊ะเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าพี่ดาวพี่ดาวมาพี่ดาวพี่ชวนพี่ดาวมาเล่นหน่อยเร็ว นู่นพี่ดาวเล่นอยู่นู่น ไปดูพี่ดาวกัน พูดไปชวนพี่ดาวแล้วไปชวนพี่ดาวแล้ว ชวนพี่ดาวแล้ว ดูพี่ดาวกัน เป็นไงพี่ดาว โอ้โห นอนเล่นใช่ไหมครับ ทำไมมีความสุขอย่างนี้อ้วน ออกได้ไหมขาหนึ่ง ไปดูจันเจ้าจันเจ้าจันเจ้าตกมาแล้ว เจ้าว่าไง ไม่มีเพื่อนเล่นนะจันเจ้า เฮ้ยไม่รู้ว่าจะหันเบกล้องมาทางไหนนะ น่ารักน่ารักเลย นี่ก็เต็มจอมากเลย เดี๋ยวไปดูจันเจ้าก่อน มาไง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 มีเบรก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  เฮ้ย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  พี่ดาวมาเล่นด้วยเหรอ เฮ้ย เอาวิ่ง ไอ้ผู้ไม่มีเบรกครับผม จิ้ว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 ใส่อารมณ์ด้วย พี่ดาวทำไมไม่มาเล่นกับหนูวะ เฮ้ย เจ้า เพื่อนมีเสียงด้วยอาเจ้า ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า เป็นไงล่ะ อย่าหน้าใช่ไหม เฮ้ย อย่ามาลงที่พ่อ ไปชวนพี่ดาวมาเล่นด้วยเฮ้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 ยพี่ดาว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  พี่ดาวพี่ดาวมาเล่นน้ำกับ หนูไหม เฮ้ยมีเบรกหน่อยวะเฮ้ยอย่าใส่อารมณ์ อย่าใส่อารมณ์อย่าใส่อารมณ์ เยอะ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 ขาหลัง เยอะ4 เดือนเองไม่ใช่4 ขวบนะ มีเสียงอีกมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย วิ่งไปวิ่งมา เอาชวนพี่ดาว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  เฮ้ยเฮ้ย ใส่อารมณ์มากเลยเล่นเนี่ย เอาวิ่ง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 พี่ดาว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 โอ้โหพี่ดาวพี่ดาว หลอกหลอกพี่ดาว การหลอกชวนพี่ดาวมาเล่นด้วยอาจารย์ เดี๋ยวพี่ดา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 ว โอ้โห4 คูณ 500เหรอ มีเบรกหน่อยจันเจ้า ลมดีแท้ เดี๋ยวมีเสียงด้วย ไปชวนพี่ดาวลูกพี่ดาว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 โอ้ เออเฮ้อเล่นจะใส่อารมณ์ดี เฮ้เฮ้เฮ้ วิ่ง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 เอ้ยหูตั้งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าหาเรื่องดิ เล่นอย่าหาเรื่อง ชื่อ วิ่งไอ้ พี่ดาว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 มาเลยพี่ดาวมาเลย วิ่งไปวิ่งมาโอ้ยเนาะ เฮ้ยรั้วรั้วรั้ว เบาๆหน่อย โอ้ยโอ้ยมันจะล้มน่ะเออดูดูดูพี่ดาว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 เบรกเบรก เอาเหนื่อยแล้วเหรอ มาเร็ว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  เบรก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 รั้ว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  โอ้โห เอาวิ่ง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 ออกกำลังกายวิ่ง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 เบรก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  เบรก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 โอ้มีเบรกอยู่ครับ โอ้ อารมณ์ดีเพราะมีความสุข เฮ้ย เอ้ย พร้อมบวกอาจารย์เจ้าเอ้าเอ้าเอ้า ชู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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นกับน้องแต่เล่นไม่ได้เล่นแรงทับน้องแบนแต่
เออ ไปยั่วพี่ดาวแล้วเล่นเลยเล่นไปยั่วพี่ดาว ไปเร็วเร็วเร็วตามพี่ดาวหน่อยเร็ว โอ้โห เรียบร้อยเลยจันเจ้าเอ้ย ฮึดฮึดฮึดมาเลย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 พร้อมบวกมาเลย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  มาเลย มานี่มานี่มาหาพี่ดาวเร็วเร็วเร็ว วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาเลย มาเลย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  โอ้ขาหลังเร็วแล้ว ตอไม้เลยลูก ใส่ลงไปตอไม้ พอแล้วเลิกเล่นแล้วเดี๋ยวต้อนรับ FC ก่อนเอาเร็ว เอายามากินหน่อย มาเร็ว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  มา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  เจ้ามานี่ ต้อนรับ FC เร็ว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  ไปแล้ว คลิก ตอนรับ FC ก่อน พอแล้ว เลิกเล่นได้แล้ว พอแล้วท่านเจ้า
เอาพี่ดาวมาถ่ายรูปกับ
ไป
FC ก่อนเลยจันเจ้า
มา
จันเจ้ากินกล้วยไหม
กินกล้วยแล้วกินกล้วยก่อนเร็ว เอากล้วยกินแน่เจ้า
มาสวัสดีค่ะก่อนเร็วกินกล้วยเร็ว
อย่าไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดมานี่ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเดี๋ยวพี่ดาวก็มาเดี๋ยวพี่ดาวก็มา
มาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
อ่ะสวัสดีค่ะก่อนเลยขึ้นโต๊ะเลย
กินกล้วยก่อนมา สวัสดีค่ะ ค่ะก่อนเร็วเอาสวัสดีค่ะ ค่ะสวยๆค่ะก่อนจ้า
ขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะก่อน สวัสดีจ้า
ขึ้นโต๊ะก็ได้ค่ะขึ้นโต๊ะไป ขึ้นโต๊ะไป ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วๆหัวลีลาน้องนางเอกไงขึ้นมา ไม่เอาอีกไปจ้าก่อนไงจ้าก่อนเร็วๆ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาเริ่มอิ่มแล้ว เลิกแล้วเล่นแล้วพอแล้ว